สูตรและวิธีการทำขนมกล้วยนึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงเดลิเวอรี่ เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือขนมกล้วยนึ่งค่ะ เราจะมีเทคนิคในการทำให้เนื้อขนมแดงสวยน่าทานนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะ ผึ้งฝากกดติดตามให้กับช่องผึ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะผึ้งจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ สุกงอมแบบนี้เลยค่ะ เปลือกดำอย่างนี้นะคะ ขนมจะได้เนื้อฉ่ำค่ะ แล้วก็หวานดีค่ะ เปลือกถึงแม้ว่าเปลือกดำนะคะ แต่เนื้อข้างในยังดีอยู่นะคะ ผึ้งมักจะสั่งกับเจ้าประจำให้เขาเก็บไว้ให้ค่ะ ราคาถูกด้วยนะคะ ซื้อมาเยอะๆนะคะ ปอกแล้วก็เก็บแช่ช่องฟิตได้นานเลยค่ะ ผึ้งจะทำการปอกให้หมดเลยนะคะ อันนี้คือกล้วยที่ปอกเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะนำไปทำขนมแล้วค่ะ ผึ้งชั่งกล้วยมา1กิโลนะคะ สูตรนี้ใช้กล้วยน้ำว้า1กิโลค่ะ เรามาขยำไม่ต้องให้เละมากนะคะ แป้งเราใช้อยู่3ตัวค่ะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมค่ะ แล้วก็ใช้หัวกะทิ2ถ้วยตวง แล้วก็เกลือค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่250กรัมค่ะ แป้งเท้ายายม่อมอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมัน80กรัม จากนั้นเติมหัวกะทิลงไปผสมกับแป้ง แล้วก็คนให้มันเหนียวนะคะ เทคนิคนี้จะทำให้แป้งเหนียวหนึบหนับค่ะ เมื่อคนส่วนผสมแป้งเรียบร้อยแล้วเติมเกลือกับน้ำตาลค่ะ เราใช้เกลือ1ช้อน เกลือ1/4ช้อนชา น้ำตาลอีก200กรัมนะคะ คนให้น้ำตาลกับเกลือละลายค่ะ จากนั้นเติมกล้วยน้ำว้าที่เราบดเรียบร้อยลงไปผสมกับแป้งค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้กล้วยมากกว่าแป้งนะคะ เน้นกล้วยไม่เน้นแป้งนะคะ นี่คือเนื้อของแป้งที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งพักไว้ 2-3 ชั่วโมงในตู้เย็นค่ะ ให้กล้วยกับแป้งเข้ากันได้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะนำขนมไปนึ่งนะคะ ผึ้งก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ ค่ะ ส่วนปริมาณนะคะ และแต่ความชอบเลยค่ะ ชอบมากใส่มากเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้คือแป้งพร้อมที่จะนำไปนึ่งแล้วนะคะ ส่วนพิมพ์วันนี้นะคะ ผึ้งใช้อยู่2ขนาดค่ะ มีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะคะ ผึ้งใช้พิมพ์เป็นถาดอลูมิเนียมอย่างนี้นะคะ ส่วนถาดพิมพ์นะคะ จะทาน้ำมันหรือไม่ทาก็ได้นะคะ ผึ้งไม่ได้ทานะคะ ถ้าใครทาก็แนะนำเป็นน้ำมันมะพร้าวก็จะหอมค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มพิมพ์นะคะ เพราะขนมมันไม่ได้ฟูมากไปมากมากค่ะ นี่ค่ะ มี2ขนาดค่ะ เมื่อเราเติมแป้งลงเต็มพิมพ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าด้วยหน้าธัญพืชค่ะ เพิ่มมูลค่าให้กับขนมและก็เพิ่มความอร่อยให้กับขนมกล้วยค่ะ วันนี้เพิ่งใช้แครนเบอรี่กับเม็ดฟักทองนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เม็ดธัญพืชอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แครนเบอรี่ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ มันจะตัดกับขนมกล้วยที่มีรสชาติหวานได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมไปนึ่งกันค่ะ จากนั้นนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ พร้อมที่นำขนมมานึ่งค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ กล้วยในเนื้อขนมสีจะแดงสวยนะคะ นั่นก็คือเราใช้เวลาในการนึ่งที่นานค่ะ กล้วยเมื่อโดนความร้อนนานๆสีมันจะแดงสวยค่ะ ทำให้ขนมสีสวยค่ะ เพิ่งใช้เวลาในการนึ่งอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เมื่อขนมสุกแล้วนะคะ นี่คือขนมที่สุกแล้วค่ะ ยังร้อนๆอยู่นะคะ สีจะสวยค่ะ เห็นไหมคะ ยิ่งพอมันเย็นนะคะ มันจะสีเข้มกว่านี้ค่ะ นี่คือขนมที่ตั้งพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ พร้อมที่จะบรรจุใส่กล่องเห็นไหมคะ สีจะเข้ม สีจะแดงสวยมากเลยค่ะ น่าทานไหมคะ นั่นก็คือการเพิ่มเวลาในการนึ่งนั่นเองนะคะ เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ อันนี้คือพร้อมที่จะบรรจุใส่กล่องขายแล้วค่ะ กล่องเพิ่งจะใช้กล่องขนาดนี้นะคะ ใส่ได้2ถาดเล็กค่ะ ขายต่อ1ชุดนะคะ ส่วนขนาดของกล่องและขนาดของพิมพ์เดี๋ยวผึ้งจะพิมพ์ทิ้งท้ายไว้ให้นะคะ เดี๋ยวผึ้งจะพิมพ์ไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ ผึ้งจะใช้ขายเป็นกล่องแบบนี้นะคะ และอีกขนาดหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้พิมพ์ อันนี้คือกล่องใส่ได้1ชิ้นนะคะ ก็คือพิมพ์ใหญ่อะค่ะ ผึ้งก็จะใส่กล่องนี้ละค่ะ ส่วนราคาขายนะคะ ให้เพื่อนๆไปตั้งราคาเองเลยค่ะ บวกลบคูณหารต้นทุนให้ดีนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบแต่ละท้องที่แต่ละ ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็กลุ่มลูกค้าก็ไม่เหมือนกัน บวกลบคูณหารต้นทุนให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันค่ะ นี่คือเซตหน้าตาของขนมที่ผึ้งขายอยู่ตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ ส่วนเทคนิคแม่ขนมติดพิมพ์นะคะ ก็คือของผึ้งนะคะ ผึ้งจะตั้งขนมไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัด ถ้าไม่เย็นนะคะ ขนมจะติดพิมพ์แน่นอนค่ะ ต้องตั้งให้เย็นนะคะ แล้วตัดออกมาขนมจะไม่ติดพิมพ์ค่ะ นี่คือหน้าตาของขนมที่เพิ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ผึ้งฝากกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผึ้งนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดี